ไปนี่ เห็นแม่ทรงจะตั้งก็สวยนะมานั่งมานั่งพิจารณาระหว่างพักเหนื่อย ทรงนี้ก็สวยนะนี่ หรือจะทรงทรงนี้ก็สวย ไปไงล่ะทีนี้ ฮึบ เออหมวกรุด <laughs> เนี่ยชีวิตจริงพี่น้องอยากให้เห็น พิธีนักล่าตอบอนไซมันก็จะประมาณนี้นะพี่น้องนะ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf ตัวแรกที่โคตรคลิปที่แล้วนะพี่น้องยังไม่ได้กลับบ้านไปหาต้นอื่นต่อ เนี่ยพาชมบรรยากาศป่าๆหลายท่านก็บอกว่าชอบนะ แต่ถ้าท่านมาท่านจะรู้ว่าลำบากยุงเยอะลิ้นเยอะ คันร้อนทางที่ดี อย่าชอบคูดเลยชอบซื้อผมดีกว่า ไปไปดูกันว่าจะได้ต้นไหนไปลุ้นกันพี่น้อง ก็ซอกซอนตามทางวัว เป็นเขาวงกตเงี้ยพี่น้องเดินวน ไปเรื่อยเปื่อย ไม่มีก็ย้ายแหล่ง โอ้ป่าหินป่าหินอย่างเงี้ยตะโกแคระจะมีแต่จะขุดง่ายขุดยากเจอเป้าหมายแล้วต้นหนึ่ง นี่ จะใช้ได้ไหมแค่นั้นแหละ เห็นไหม โอ้ใช่ไม่ได้หรอกพี่น้องเลยเป็นกลุ่มกอ เป็นหลายต้น ไปหากันต่อไป โอ้น่าตากระถินให้แพะเถอะพี่น้องเลย จะได้มาไกล กลางแดดไม่ไหวพี่น้องร้อน แดด คัน ไม่ใช่หรอกกลัวดำ เดี๋ยวผิวจะเสีย หาในเลอะในป่านี่เถอะ นี่หาตามป่าอย่างนี้ดีกว่า พอมันได้อาศัยร่มเนาะ นี่ดิ แค่เดินก็ลำบากแล้วนั่งคุดก็ลำบาก หาไอ้ที่มันสบายสบายก่อนนะพี่น้อง เจอแล้ว ตอนนี้น่าสนใจอยู่เด้อพี่น้อง นี่ มันจะเท่ๆเท่ๆดีผมว่า เก่าๆเดี๋ยวลองตัดแต่งกันดู ของอะไรไม่เสียหายถ้าสั้นๆก็โทษเด้อพี่น้องเด้ออย่างที่บอกถ่ายคนเดียวถือคนเดียว นั่งคุดไม้ไปก็มองซ้ายมองขวาไป นี่มา ลองตัดแต่งคร่าวๆกันก่อนแต่ผมว่าต้นเนี้ยมันเท่ สำหรับคนชอบไม้คลาสสิก คือมันจะนี่ เห็นไหม นี่ ไหลมานี่ นี่ นี่ เอาพวกนี้ออกนะ นี่นะ เอากิ่งนี้ออกหมูนี้ออกหมดเลยให้มันเป็น มานี้แต่ที่เหลือรุ่นก็คือโอ้รากนี้ไม่ต้องรุ่นละเห็นแล้วมีรากรากฝอยมี มีโอกาสมีโอกาสพี่น้อง นี่นั่งในร่มมันจะสบายกว่าอย่างนี้แหละ เอาลองดู นี่ เห็นไหม มันจะคดโค้ง อันนี้เป็นไม้คลาสสิก ทรงคลาสสิกคลาสสิก แค่เดินมาก็หอบแล้วเอ้ย ตอนนั้นยังจะอยากมีกิ๊กกับเขาอีก ขอเมียมีกิ๊กเมียบอกว่าตามสบายมีปัญญาก็ว่า <laughs> เมียก็ใจดีทุกอย่าง โอ้ มาลองดูกันพี่น้องเลย เอาตัดเผื่อก่อน เนี่ยอยากโชว์โค้งที่จริงมันต้องไม่ไม่ต้องเผื่อหรอกแต่ แต่ <coughs> มันไม่ถนัด คือตัดให้พี่น้องได้เห็น ในความคิดของผม นี่เห็นไหม อันนี้เอาไว้ก่อน นี่ออกนิดนึง นี่ได้เทๆแล้ว อันนี้จริงๆอยากเลื่อยออกเลื่อยออกหมดเลยนะ แต่เดี๋ยวค่อยเลื่อย ตัดให้พี่น้องได้เห็นโครงสร้างคร่าวๆก่อน เอาสาระเบิ่งคีโมเบิ่ง กิ่งนี้มันไปนู่นโพด นี่ ตรงนี้กิ่งนี้มันจะไปทางนู่นผมว่ามันมันไม่โอเค มันไม่รับกัน ตัด นี่ เป็นไงเรานี่ เห็นไหมที่จริงมันต้อง ที่จริงมันต้องตัดตัวนี้ชิดเลยนะตัวนี้ก็ตัดชิดนะ เนี่ยเพราะเราต้องการ ไม้ทรงเทไปฝั่งเดียว นี่ อันนี้ก็เป็นยอดไปนู่น เห็นไหมเดี๋ยวรีดใบให้ดู นี่ เห็นไหมอันนี้พุ่มสูงไปหน่อย ลองทดเข้าไปดิ ทดไม่ได้พี่น้อง เอานิดนึง เออนะ อันนี้เป็นยอด อึ๊บ เอาละเดีย เห็นไหมล่ะมีทรงละ นี่ถ้ารีดใบก็จะเห็น ความโค้งความเก่า อันนี้ก็ ไม่ใช่ฝีมือเขียวหรอกน่าจะเป็น คน เลี้ยงวัวคนหาไม้เผาทุ่งเผาถ่านแต่ตัดไว้ให้ กิ่งนี้ไม่เกี่ยวออก กิ่งนี้ลกตาออก นี่ นี่เราต้องการมันไหลมาเนี่ย เห็นไหม นี่ ได้แหละหนึ่งอีกหนึ่งต้นพี่น้อง อ่ะขุดเด้ทีนี้ อันนี้ก็ยังดูสูงอยู่เนาะ แต่ตัดเยกไม่ได้น่ะ นี่จะโอ้ตัดได้เยอะ ตัดได้ตัดได้พี่น้องตัดแล้วเราไปเข่าลวดตัวนี้ช่วยเห็นตั้งขึ้น อ๋อมันจะได้ไม่เกะกะ แต่ก็เผื่อตาไว้สักคอแล้วกัน นี่เป็นไงเรา ตราบใดที่ยังเป็นของเรา ถ้าคิดว่ามั่นใจเอาเลย แต่ถ้าขายแล้วอย่าไปตัด <laughs> ขุดก็คงเหมือนเดิมนะพี่น้องเลย ป่าหิน แต่ก็ขอให้แบบมีหินเฉพาะด้านหน้า เนี่ย มีหินเฉพาะด้านหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นไม้คลาสสิก เทโค้งงึกงัก เออนี่กิ่งมันอยู่ไหนเว้ย นี่ นี่เห็นไหมโค้งคลาสสิก นี่ การขุดดูบ่อยแล้วไงฟังการคีโมยาวๆเบิ่งก็ได้หรอก <laughs> เป็นไง นี่ ได้โครงสร้างไม้แล้วเอ้ยได้ไม้โครงสร้างแล้ว นี่ เห็นไหม หรือถ้าใครไม่ชอบไม่ happy ก็การที่มันมีกิ่งนี่มานะพี่น้อง ตัดตัวนี้ให้มันให้มันวิ่งย้อนกลับ นี่หรือดัดเอาก็ได้แต่ดัดไม่ดัดคงไม่ไปหรอก เนี่ยมันจะมีกิ่งนี่โค้งเห็นไหม วิ่งย้อนกลับเอาแค่นี้ นี่ให้มันอยู่แค่นี้ เออโอเคขุดได้ทีนี้ หิน หินเพียวๆเลยพี่น้องเลย ถ้าขุดอย่างงี้สักสิบวันนะฝนทุกวันนะ เดี๋ยวเสียมจะเหลืออยู่แค่นี้ ได้ขึ้นมาแล้วพี่น้องเลย โอ้โหมือ บ่นให้ฟังไปอย่างนั้นแหละมีแล้ว <laughs> นั่งคนเดียวก็เงาเงาดูหินเทละก้อนเลยแกเอ้ย ถ้าจะนักค่าส่งค่านักอะไรก็นี่หินหินเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็รากฝอยจะอยู่ลึก คงต้องตัดตุ้มหนา คือเอาไปทำไม้เอ่อโต๊ะกระถาง กึ่งโต๊ะกระถางทรง นี่เอาลมโอ้ยแตกตุ้มแตกโอ้ยตายแล้ว ถ่ายกันแบบเรียวไทม์อย่างนี้เลยพี่น้อง นี่เด้อ นี่จะอยู่ประมาณนี้ นี่ หรือจะให้นอนนอนลงอย่างนี้ก็ได้หมายถึงว่าตั้งองศากันใหม่นะนี่ ผมจะห่อตุ้มไป หนา เพราะว่ารากฝอยมันจะอยู่ล่างเนี่ยเนี่ย ข้างบนมีรากฝอยนิดหน่อย แล้วก็หินหินผมไม่กล้าแกะออกนะจะนักหิน เพราะถ้าแกะออกปุ๊บอะ ดินแตก คือก็ปลูกไปอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน ให้มันติดแข็งแรงแล้วคนไหนอยากเปลี่ยนค่อยเปลี่ยน เปลี่ยนดินนะนะ ตอนนี้ก็ยอมรับสภาพความหนักไปก่อน นี่ นี่ ทรงจะอยู่อย่างนี้เลย นี่ นี่นี่ย้ายหนาไม้นะพี่น้อง เปลี่ยนหนาไม้ นี่ เอาไปทางหนักๆอย่างนี้แหละ แบกก็ โอ้ไกลสมควรประมาณร้อยเมตร ตัดลักแก้วแล้วไม่แตกไม่เล่า น้องแนงน้องแนง เอา เพื่อความมั่นใจว่าตุ้มไม่แตก จะแตกกับพอวางนี่เสร็จแล้วพี่น้อง ไปนี่ เห็นไหมทรงจะตั้งก็สวยนะมานั่งมานั่งพิจารณาระหว่างพักเหนื่อย ทรงนี้ก็สวยนะเนี่ย หรือจะทรงทรงนี้ก็สวย แต่ว่าต้องตุ้มหนาหน่อยเด้อพี่น้องไป กลับบ้าน เอ้ยยังไม่กลับหรอกไปหาต้นเล็ก เดี๋ยวอันนี้ไปไว้ก็รถก่อน เอ้า ไปไงล่ะทีนี้ ฮึบ เออหมวกรถ <laughs> เนี่ยชีวิตจริงพี่น้องอยากให้เห็น วิถีนักล่าตอบอนไซมันก็จะประมาณนี้นะพี่น้องนะ เออมันก็ จะว่า จะว่าทำตัวเองก็ได้นะจะว่าลำบากก็ลำบากจะว่าสนุกก็สนุกนะครับพี่น้องเนาะ ไป ก็ นี่เตรียมอีกเล่มหนึ่ง นี่ไปสภาพนี้เดี๋ยวพี่น้อง ไม่งั้นมันเสียเวลาก็ไปก็มา ก็เหมือนเดิมครับ คลิปนี้ขอลาขอตัวก่อน ไปหาต้นอื่นต่อไปหาต้นเล็กๆมั่งได้ต้นใหญ่สองต้นละ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับ กับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf วิถีนักล่าตอบอนไซ สวัสดีครับผม โอ้ยจะไปถึงรถไหม